มาจ้าพักเที่ยง กินข้าว ผัดไก่ พักเที่ยง พัก30 นาที ตำน้ำพริกมะเขือพวง มีแต่ของเก่าๆ ผักชี เรดิสของเก่าๆ กินของเก่าๆ ไม่พักเที่ยงหรอก พัก30 นาที ต้องหาเวลากินค่ะ อันนี้ขนมจีน มาด้วยพี่น้อง ต้องใช้เวลา ต้องรีบกิน
ได้ทำสั่งค่ะ
ต้องทำเวลา แบบเร่งรีบ
โอ้ย เหลืออีกครึ่งชั่วโมง รีบอะไรเยอะแท้
ครึ่งชั่วโมงก็ไม่รีบหรอกเพราะเรื่องถ้า มันติดคอครับ
ไม่นะกูจะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บหลาย แม่เว็บกินอะไรก็แซ่บ น้ำพริกมะเขือพวงก็อร่อย มาอยู่ที่ร้าน นักล่ากินมือ ต้องกินช้อน ช้อนยาว <laughs> ปกติแม่เว็บกินมือ
นางมายืมเงินน้องไปจิ้มหวย น้องบอกไม่ใช้ ไม่ใช่ถึงสิ้นเดือนโทรกลับ